สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1118 มีชื่อตอนประมาณว่าฉันเป็นอิสระ โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นหุ่นยักษ์โบราณ ที่ก่อนหน้านี้ถูกวาคิรินโจมตีและหลังจากนั้นเนี่ยหุ่นยักษ์โบราณนั้นก็ได้กระเด็นแล้วก็จมน้ำทะเลไป และหลังจากนั้นจะได้เห็นนะว่าเหล่าคนทั่วโลกเนี่ยมีปฏิกิริยายังไงกับการที่เวกาพังจู่ๆเขานั้นก็โดนตัดบท และการออกอากาศนั้นก็ได้หยุดลงไปใช่ไหมฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นเลโอและรีเบคก้าเนี่ยที่กำลังดูเหตุการณ์พวกนั้นอยู่เหมือนกัน และหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเป้าหมายต่อไปของห้าผู้เฒ่านั่นคือแอตลาสและก็ลิลิธซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าหลังจากนั้นเหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวในการตามล่าพวกนั้นทันที ส่วนทางด้านมาคัดมาเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีเรือของเอลบาฟซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นเหล่าคนยักษ์พยายามป้องกันและก็ปกป้องเรือของพวกเขาเต็มที่ และในหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องราว2อย่างที่เราได้เห็นนั่นคืออย่างแรก ในตอนนั้นจู่ๆบอนนี่เนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นร่างนิกะ ซึ่งมันคือร่างนิกะเต็มรูปแบบ ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าร่างนิกะเต็มรูปแบบเนี่ยมันจะมีความสามารถที่เหมือนลูฟี่เลยหรือเปล่านะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือหุ่นยักษ์โบราณ ในตอนนี้สัมผัสได้ถึงนิกะแล้วก็จอบอย มันก็เลยพูดเข้ามาคำหนึ่งนะว่า มันอยู่ที่นี่ และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ